วันนี้ก็มาที่ไร่เหมือนเดิมนะพี่น้องมาที่ไร่เหมือนเดิม นี่ต้นไม้ที่เพาะเอาไว้บ้างอะไรบ้าง ชำไว้บ้าง ชำไว้บ้างอะไรบ้างนะพี่น้อง ว่าดูเหตุการณ์ว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่า ตอนนี้ฝนมันต้องตกอยู่นะพี่น้องมันเนี่ยมันจะตกอยู่แต่ว่ามันตกน้อยเกินไป ว่าจะเอาไปปลูกหรือเอาไปซ่อม ที่มันตายตายไปบ้างอะไรบ้างไม่กล้าเลยพี่น้องดูมันตกแบบ น้องดูมันมาแบบ ปวดทั้งขี่อ่ะมาอย่างเงี้ยโอ้โห แล้วลมดูดิ โอ้โห มีแต่ลมฝนมันมีเป็นฝอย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 นะพี่น้อง ถ้าเอาต้นไม้ไปลงมันจะตายหมดเลยผมว่าไม่กล้าเลยเนี่ย นี่มันจะสาดไทยแล้วที่นี่ไม่มีฝนใหญ่เลยนะพี่น้อง พวกนี้ มัดติดต้นไม้เนี่ย นี่คือ มะนาวนะมะนาวแป้นอะไรพิจิตรพิเกิดอะไรที่ผมตอนมาไว้ เอาไปปลูกลมพัด รากฉีกรากขาดหมดต้องตอกหลักขนาดหนักเลยนะพี่น้องดูดิ มันมีแต่ลมไม่มีฝนเลยอ่ะโอ้โห ป่านนี้แล้วยังไม่มีฝนพี่น้อง จะออกพรรษาอยู่แล้วใช่ผมยังโอ้โหปีนี้มันเป็นไรไม่รู้นะที่ราชบุรีนี่แล้งจัดเลยนะพี่น้องแล้งจริงๆเลย